สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ remove background จากรูปนะครับ อย่างผมเลือกรูปนี้มาผมต้องการตัดฉากหลังออกนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าเขียนยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยเราต้อง import ตัว ซี วี สอง เนื่องจากเราต้องใช้ตัว Open ซี วี หรือ Open Computer Vision นะครับ ตามด้วย import numpy นะครับ numpy ตั้งตัวแปรว่า np นะครับ ก็คือ numpy นะครับ ขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทำการ name window นะครับผม ซี วี สอง name window แล้วกันนะฮะ name name เติม e นะครับ เติม e โทษที Windows นะครับนะฮะก็คือตั้งชื่อ window ว่า result แล้วกันนะครับผมก็คือผลลัพธ์นะครับ window result ผลลัพธ์นะฮะ ซี วี สอง แล้วก็เป็น window นะครับ normal นะครับ ซี วี สอง window normal นะครับ ต่อมา image output นะครับ เป็น output ซี วี สอง im read นะครับ ก็คือเราจะไปทำการ image read นะครับ ที่ไฟล์ของเราก็คือ images นะครับ ในโฟลเดอร์ images เนาะ เราชื่อบัญญพล .jpeg ที่เราเปิดไว้ข้างๆนี่แหละฮะ หลังจากนั้นเรากำหนด height and width นะครับ height and width อ่าไม่ใช่ดิ เท่ากับ image output นะครับ img output นะ dot shape นะครับ ต่อ สองเปอร์เซ็นต์ สอง นะครับเอาไม่ดิ colon สอง นะครับนะฮะต่อมาเราทำ masking ครับผม ตัวนี้ผมขอคอมเมนต์ว่า masking mask จะเข้ากับ numpy นะครับ dot zeros นะครับ ก็คือมันจะมีคำสั่ง zeros ก็คือใช้วัดเซตว่าเราจะ shape ทำ masking นะครับ ก็คือตัดภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสีดำเนาะ ก็จะเป็น image output dot shape นะครับ แล้วก็เป็น uint แปดแล้วกันนะครับ แปดหก สี่หรือแปด แปดแล้วกัน แปด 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 นะครับ แปด นะครับ ตามด้วย cut object and human นะครับ ตรงนี้เราจะเป็นการตัดตัว object กับกับกับมนุษย์นะครับ ก็คือ cut ตัว object กับรูปแบบของรูปทรงที่เป็นคนนะฮะ กับ human นะครับ มันก็จะรู้อัลกอริทึมมันจะรู้เลยครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ background ก่อนนะครับ เราต้อง set up ตัว background ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้อง remove background ก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องเซตตัว background ให้ได้ก่อนนะครับ เราก็ใช้ตัว background model นะครับ เท่ากับ numpy นะครับ np dot zeros หนึ่งต่อหกห้านะครับหนึ่งกับหกห้านะครับหนึ่ง หกสิบห้านะครับ ตามด้วย numpy float หกจุดสี่แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับ มันจะบอกนี่ไง shape dtype คือ float นะ แล้วก็ order เป็นเท่าไหร่ มันจะบอกวิธีการเขียนอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะ foreground ครับผม เราจะ มันจะมี masking คือ background foreground ซึ่งที่จะตัดออกแล้วเอามาซ้อนกันนะ foreground นี่คือตัดรูปคนอย่างเดียวแล้วมาซ้อน เอา pixel ไป replace นั่นแหละ หลักการคือเอาตัว pixel กลายไปเป็น background อะ pixel ที่เราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วลบมันออกเป็น background นะครับ ก็จะเป็น zero ค่าเดียวกันครับผมหนึ่งต่อหกห้านะ แล้วก็ dtype นะครับ dtype ก็จะเป็นตัว float หกสี่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ copy ไปเลยก็ได้นะครับ อ่าตามนั้นครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะสร้าง rectangle นะครับ เท่ากับ สิบ ต่อ สิบ สิบ นะครับ width ลบสามสิบ height ลบสามสิบ แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง ใช้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ขนาดเล็กๆนะครับ แล้วก็ height ลบสามสิบ นะครับ เพราะว่าเรา get ค่า width กับ height มาแล้ว เป็นต่อ สอง นะครับ แล้วก็ ซี วี สอง นะครับ เราจะใช้คำสั่งของมันชื่อ grab นะครับ grab cut นะครับ grab cut ก็เป็นตัว library ที่อยู่ใน OpenCV อยู่แล้วนะครับ ในการที่จะตัดนะครับ ตัดแล้วเอาไปเทียบกับ masking นะครับ ถ้าใครเคยทำตัว masking ก็จะรู้เลยนะเทคนิคการทำ masking คือตัดแล้ว crop ให้เฉพาะกับสิ่งที่เราตัดมา คือตัดรูปทรงข้างนอกก่อน แล้วเราก็ crop กับรูป เอาไปซ้อน layer กับรูปที่มันมีอยู่ แล้วก็ replace ฉากหลังออกนะครับ ก็จะเป็น rect background model นะครับ ตามด้วย foreground model นะครับ แล้วก็ ห้า ซี วี สอง gc init with rect นะครับ นะครับ init with rect นะครับ R E C T R K นะครับ แล้วเราก็ทำการ masking ได้เลยครับผมก็ call enter กับ mask นะครับ เท่ากับ np numpy dot where นะครับ ถ้า mask เท่ากับ สอง หรือ ศูนย์ นะครับ mask เท่ากับ สอง หรือ ศูนย์ เนี่ย ก็ให้มันเป็น uint แปด ก็คือให้ as type เป็น uint แปด เลยนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ comma ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ dot ข้างนอก dot as type เท่ากับ uint แปด นะครับ แปด โอเคนะครับผม image หนึ่ง นะครับ underscore หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ image output นะครับ คูณด้วย masking นะครับ ตามด้วยสัดส่วนก็คือ new axis ใหม่ของมันเลยนะครับ new np new axis นะครับ ก็คือเซตค่า axis แกนใหม่หมดเลยทุกอย่างนะครับ เซตหมดเลยนะครับ ต่อมาเราจะ get background ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะ get background ก็อาจจะ get background ภาพ color ก็คือเนี่ยตัวนี้คือ บี จี เขียนนี่ get background นะครับ แล้วก็ background เท่ากับ image output ลบ image หนึ่ง ก็คือเอาไปลบกันนั่นแหละนะครับ มันมี image output ที่ถูก masking แล้วก็เอา background เนี่ยไป mask ก็คือเอา image output ที่มีอยู่ไปลบ image ที่เราทำการ mask ไปแล้วนะครับ อ่า ต่อจากนั้นเราจะ change all pixel to background นะครับ change all pixel to background pixel pixel to background นะครับ ก็คือเปลี่ยนให้มันกลายเป็น background ดังนั้นก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า background นะครับ เป็น where background เป็น ศูนย์ ศูนย์ คือสีดำหมดเนาะนะ dot all axis เท่ากับ สอง นะครับ แล้วก็ mask กับตัวสีขาว สีขาวคือ อาร์ จี บี เป็น สองห้าห้า สองห้า สองห้า ดังนั้นเราต้องเขียนคำสั่งตรงนี้นิดนึงนะครับผม where ที่ background มากกว่าสีดำนะครับ อะไรที่มากกว่าสีดำนะ background มากกว่า อาร์ จี บี คือ red green blue ศูนย์ ศูนย์ สีดำนะครับ dot all นะครับ สีดำ dot all แล้วก็ exit จะเท่ากับสอง อืมดูมันจะเขียนผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ background หนึ่งคู่กันสองคู่กัน เหมือนจะมีอะไรบางอย่างผิดอ๋อตรง background มันต้องมีครอบหรือเปล่าเหมือนจะใช่ where ตรง where ตรง where มันจะต้องมีครอบ background โอเคแล้วข้างหลังจะเป็นสองตรงนี้ หลังสองครับผมเป็น array นะครับ background จะต้องเป็นเป็น bucket array เสร็จปุ๊บ เราก็จะเท่ากับสีขาวคือสองห้าห้าอุ้ยโทษทีสองห้าห้า red green blue สองห้าห้า สองห้าห้าคือสีขาวหมดเลยนะครับ ตามด้วย final นะครับเท่ากับ background บวกด้วย image หนึ่งนะครับ background บวก image หนึ่ง จากนั้นเราก็จะทำ ซี วี สอง image show โชว์ตัว window ที่เรา name ไว้ก็คือ result ครับเราตั้งชื่อว่า result แล้วก็โชว์ result ขึ้นมา ตามด้วยภาพที่เป็น final นะครับหลังจากนั้นเราก็ตั้งค่าให้กด escape โดยการกดปุ่ม escape อะไร key เท่ากับ ซี วี สอง wait key ศูนย์อ่า ซี วี สอง wait key วงเล็บศูนย์นะครับเมื่อ key เท่ากับยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ให้มัน s เดี๋ยวให้มัน destroy all window ไปเลยนะครับผมตรงนี้ ครับผม เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะโทษทีผมพิมพ์สอง เดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลังนะครับหรือกดปุ่ม any ก็ได้ any type ต่างๆก็ได้แล้วก็ destroy all window เลยเราก็จะทดสอบว่ามันมีการ replace graphic ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ลองรันดูว่าผมมันก็จะทำการครอบรูปฉากหลังออกให้เรานะครับตอนนี้ กดปุ๊บมันจะลบฉากหลังออกจากรูปรูปต้นฉบับคือรูปนี้เนาะแล้วเราก็ไปดูเทียบกันดูว่ารูปที่มันถูกตัดออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ มันตัดมันตัดหมดเลยส่วนที่ส่วนที่ไม่ใช่คนเนี่ยมันตัดหมดเลยแล้วก็ตัว กรอบต่างๆเราต้องไปทำทำการตัว retouch ใหม่นิดนึงครับสามารถเซฟได้นะครับไปที่โฟลเดอร์เดียวกันกับตัว Python script ก็เซฟได้เลยนะครับ output ไปเลยนะครับหรือลองกับรูปอื่นได้นะครับ รูปที่เราจะลองก็มีรูปอื่นได้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดมีรูป พวกแบบ เดี๋ยวจอห์นเออเนี่ยรูปจอห์นนะครับรูปนี้เราก็ลองทดสอบดูนะครับ จอห์นนะครับแล้วเราลองกดเพื่อทดสอบนะครับกด play รันละนะครับ ค่าก็จะน่าจะได้แล้วมั้งครับตอนนี้คือ เหมือนจะรอนานนิดนึงนะครับโทษที replace ค่าใหม่รอบหนึ่งดูสิ ไม่ขึ้นขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมก็คือมันจะ replace กราฟิกออกไปซึ่งสีดำมันจะถูกตัดออกหมดเลยอย่างตรงเสื้อจะเป็นสีดำที่กลายเป็น transparent ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สามารถใช้กับตัวรูปอื่นได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวลองทดสอบอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วเราก็น่าจะเสร็จแล้วครับก็คือตัวอย่างในการ remove background ด้วย Python นะครับ Python กับ OpenCV นะครับสำหรับทำ Machine Learning นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะฮะ อาจจะเป็นรูปสักรูปหนึ่งแมนโอเครูปนี้ green screen ยิ่งง่ายเลยครับผมลองตัดดูครับ เป็นไงฮะไม่ได้ยากเลยนะครับลองไปทำกันดูนะครับ
น้ำลงน้ำที่ไหนอยู่